ก็ขอให้ความตั้งใจที่เธอได้มาร่วมยินดีโมทนา ในสิ่งที่เราได้ตั้งใจทำเพื่อบูชาองค์สมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชาพระธรรม บูชาพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย บูชาคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์มีหลวงปู่หลวงพ่อเป็นที่สุด บูชาพรหมเทวดาทั้งหลายที่เมตตาสงเคราะห์ ขอความตั้งใจที่เธอมาด้วยความยินดีและมีเมตตาจงเป็นเกราะคุ้มครองรักษา ให้เธอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ปราศจากโทษและภัยอันตรายทั้งปวง ไม่ว่าเธอจะกระทำสิ่งใดก็เป็นไปด้วยความรับความเมตตาจากมนุษย์ก็ดีแม้ไม่ใช่มนุษย์ก็คอยช่วยเหลือกิจอันเธอที่ตั้งใจกระทำนั้นเสด็จไปได้ด้วยดี และขอลาภสักการะทั้งหลายจงหลั่งไหลเนืองนองไม่ขาดสายคำว่าไม่มีจงได้ปรากฏต่อเธอทั้งหลาย ขอชีวิตของเธอที่เธอมุ่งมั่นจะทำความดีไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนเธอจงระลึกได้ เข้าใจได้ง่ายปฏิบัติตามง่ายถึงมรรคผลได้ง่ายเสมอ และขออานุภาพของพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพและสังฆานุภาพทุกๆพระองค์ที่มีเมตตาต่อ ตัวของเราเองก็ดีหรือมีจิตเมตตาต่อเธอทั้งหลายก็ตามทีก็ขออานุภาพเหล่านี้จึงคอย คุ้มครองรักษาทั้งบุคคลที่เป็นที่รักของเธอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนตามคุ้มครองรักษาสิ่งที่เป็นที่ทำมาหากินของเธอก็ดีแม้ที่อยู่อาศัยของเธอก็ดี จงปราศจากโทษภัยและอันตรายทั้งปวงตามที่ใจของเธอตั้งเจตนาปรารถนา สิ่งใดก็ตามที่เราเคยล่วงเกินกันมา เราในฐานะที่ได้ เกิดแก่เจ็บตายแล้วก็สุขทุกข์ พาชีวิตของเธอและเราเวียนว่ายตายเกิดมายาวนานนับอสงไขยกัปไม่ถ้วน กรรมอันใดก็ตามที่เราได้เคยประมาทกระทำต่อเธอทุกคนไม่ว่าทางกายทางวาจาหรือว่าทางใจ จะได้มีเจตนาอะไรก็ตามแต่ถึงจะรู้หรือไม่รู้ว่าควรหรือไม่รู้ว่าควรก็ตาม จะพลั้งเผลอทำไปโดยไม่รู้ก็ตามที ก็ขอให้กรรมทั้งหมดเหล่านี้ที่เราได้กระทำต่อเธอทุกคน ต่อเธอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนต่อเธอที่ตายไปแล้วที่เป็นมนุษย์ก็ดีตายไปแล้วจากความเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีหรือตายไปแล้วจากความเป็นอยู่ที่เป็นสุขทั้งหลายต้องอยู่ในอบายภูมิก็ดีแม้กระทั่งที่เสวยความสุขบนสวงสวรรค์พรหมโลกถึงพระนิพพานแล้วก็ดีกรรมอันใดที่เกิดขึ้นจากเราผู้มีความคิดชั่วทำชั่ว เอ่ยวาจาชั่วมามากมายก็ขอให้เธอก็ดีท่านทั้งหลายก็ดีพากันอดโทษให้แก่เรานับแต่บัดนี้จนกว่าเราจะได้พ้นจากร่างกายนี้ไปถึงซึ่งนิพพานด้วยเถิด